นี้เรามาใส่ปุ๋ย กับแปลงทุเรียนนะครับ เป็นแปลงทุเรียนอายุประมาณ 3 ปี แต่ว่าแปลงนี้คือไม่ได้รับการดูแลนะครับ ก็คือปลูกทิ้งนะครับ ให้เทวดาเลี้ยง ซึ่งผมได้ทำการซื้อที่ดินแปลงนี้มานะครับ แต่ว่าทุเรียนแปลงนี้เรามาดูกันนะครับ คือสภาพโทรมมากนะครับ เดี๋ยวเราจะฟื้นฟูด้วยปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรนะครับ แล้วก็ทางใบเราก็จะฟื้นฟูด้วยปุ๋ยน้ำ คู่หูเวอร์แพนนะครับ รับรองไม่เกิน 1 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลกันนะครับ วันนี้ก็บันทึกไว้ในวันที่ 22 นะครับ มกราคมนะครับ เดี๋ยว 22 กุมภาพันธ์เดือนหน้าเราค่อยมาติดตามกันนะครับ เราทำการใส่ปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรนะครับ ฟื้นฟูดินฟื้นฟูรากก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้น ที่โทรมๆนะครับ เดินดูทั่วๆแปลงนะครับ ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ ใบไม่มีบางต้นก้านธูปขาดอาหารอย่างรุนแรงนะครับ แปลงนี้ ดูใบไว้นะครับ ต้นนี้สวยกว่าเพื่อน ส่วนมากแล้วจะเป็น ต้นโทรมนะครับ ขาดธาตุอาหาร จะเป็นแบบนี้ทั้งแปลงนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ1 เดือนค่อยมาติดตามผลกันครับ รับรองนะครับ ใบเก่าของเขาจะสลัดหมด แล้วก็จะแตกใบใหม่ชุดใหม่ใหญ่กว่าเก่านะครับ เติบโตอย่างต่อเนื่องไม่เกิน3 ปีติดลูกแน่นอนครับแปลงนี้ เราจะฟื้นฟูให้ดูนะครับ ด้วยชุดคู่หูเวอร์แพนและปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรนะครับ แค่นี้เอาอยู่ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ทำสวนง่ายๆ สไตล์ บ้านๆนะครับ ไม่ต้องไฮโซอะไรนะครับ แต่ผลผลิต ได้ ดีกว่าแบรนด์ดังๆนะครับ ทดสอบมาแล้วนะครับ8 ปี กับสวนทุเรียนตัวเองนะครับ ผลผลิตไม่เคยแพ้ใคร ราคาของเราติดดินนะครับ ราคาน้อยนิด ชีวิตเป็นสุขนะครับทำสวนโดยใช้ เวอร์แพน ทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรนะครับ แล้วก็ชุดคู่หูเวอร์แพนนะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟื้นฟูกันนะครับ อีก1 เดือนค่อยมาติดตามผลนะ เดี๋ยวจะ ลงวิดีโอให้ดูนะครับ เนี่ย เราไม่กลัวเลยเพราะเรามีเครื่องมือดีๆในการทำสวนนะครับ ลงทุนน้อยนิด ผลผลิตมากกว่าใคร ด้วยชุด เวอร์คลาสนะครับ ด้วย3เกลอเวอร์แพน จากเวอร์คลาสนะครับ สามเกลอเวอร์แพนปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรบำรุงทางดินนะครับ ใส่เรียบร้อย ทางใบเดี๋ยวเราก็ฉีดพ่นด้วย คู่หูเวอร์แพนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการฉีดนะครับ แปลงนี้เพิ่งได้มานะครับ